หลังจากเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูวลีรัตน์ เรียบร้อยแล้วก็มาเรียนภาษาอังกฤษต่อนะฮะอ่าภาษาอังกฤษวันนี้เนี่ย ไม่มีอะไรเยอะเลยนะคะก็ขอทบทวนงานของเราก่อนละกันก็คือก่อนเมื่อวานเมื่อวานใช่ไหมลูกคุณครูให้หนูเนี่ยไปทำแบบทดสอบนะคะสิบข้อเกี่ยวกับเรื่องของ conditional sentence นะ type หนึ่ง หรือว่า if clause แบบที่หนึ่งนะครับมีอยู่สิบข้อสิบคะแนนก็อย่าลืมไปทำนะให้เรียบร้อยให้เวลาถึงวันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์นี้นะคะเป็นการเก็บคะแนนหลังกลางภาคนะครับ แล้วก็ ใครที่ทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมี เรียนเรื่องของ conversation นิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอาจจะสอบเก็บคะแนนอีกทีใน ในสัปดาห์หน้านะคะ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วของการเรียนออนไลน์ นะเพราะว่า เรามีเวลาเหลืออีกประมาณอยู่สี่สัปดาห์นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยครูก็จะพยายามตามตามคะแนนตามงานของพวกเรานะใครที่ยังไม่เคยแบบเข้ามาเรียนออนไลน์เลยหรืออย่างไรเนี่ยนะคะหรือยังไม่มีคะแนนเนี่ยครูก็จะพยายามตามภายในสัปดาห์สองสัปดาห์นี้ วันนี้ เรามาในรูปแบบของ StreamYard นะฮะเพราะว่า หลายๆคนอาจจะแบบอ่ะไม่สะดวกกับการเรียนแบบแบบไลฟ์อ่าอ่าเรียกอะไรคือแบบไลฟ์สดอะเนาะแบบว่าใช้ Google Meet วันนี้ครูก็เลยอ่ะลองเปลี่ยนช่องทางดูเป็น StreamYard ดูแล้วก็เผื่อพวกเราก็จะได้ดูย้อนหลังได้นะฮะก็สวัสดีนักเรียนที่เข้ามาแล้วอยู่สี่ สี่ ห้าคนตอนนี้นะครับโอเคเนาะ ไม่เป็นไรสำหรับใครที่อาจจะเข้ามาไม่ทันหรือยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยดูย้อนหลังละกันหลังกิจกรรมหลังการเรียนวันนี้จะมีกิจกรรมให้ทำ ซึ่งก็จะเก็บคะแนนเป็นคะแนนเก็บด้วย ครูจะให้นักเรียนมา duet นะมา duet conversation ภาษาอังกฤษเนี่ยกับครูนะฮะ ใน TikTok นะเออวันนี้วันนี้เราจะใช้ TikTok ด้วยนะฮะ เราจะมาลองเป็น duet อ่าภาษาอังกฤษง่ายๆเป็น conversation ง่ายๆกันนะครับแต่ยังไม่บอกว่าเป็นข้อความไหนหรือเป็น conversation ไหนนะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนตัวอย่างที่เป็นการจองโต๊ะอาหารนะสมมติว่าเราต้องโทรไปจองจองโต๊ะอย่างเงี้ยนะบางทีการไปทานอาหารเนี่ยบางทีเราต้องโทรไปถามว่าวันขอจองโต๊ะนะโต๊ะนี้โต๊ะนี้ขอเป็นวันนี้อะไรเงี้ยเพื่อ make sure ว่าพอเราไปถึงแล้วเนี่ยเราจะมีที่นั่งจริงๆนะคะอันนี้นะเป็นตัวอย่างของการ making a reservation นะครับ making a reservation คำว่า reservation เนี่ย R E S E R V A T I O N เนี่ยนะครับ reservation เนี่ยจะแปลว่าการจอง นะ reservation แปลว่าการจอง making a reservation หมายถึงการการจองอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นการจองโต๊ะ การจองตั๋วบางอย่างนะเราใช้คำว่า reservation ได้นะคะทีนี้ตัวอย่างประโยค conversation นี้ก็คือเป็น Mike กับ waiter นะคือสมมุติว่าผู้จองก็คือ Mike นะฮะแล้วก็คนรับโทรศัพท์หรือว่าคนที่รับจองก็คือ waiter คือพนักงานในร้านนะครับอ่ะเรามาดูว่า Mike กับ waiter เนี่ยเขาคุยอะไรกันนะฮะ Mike เนี่ยเขาบอกว่า I like to make a uh, sorry I like to make a reservation for two people on Friday night. I like to make a reservation for two people on Friday night นะฮะไมค์บอกว่าฉันอยากจะจองโต๊ะสำหรับสองคนนะในคืนวันศุกร์หน่อยได้ไหมนะครับ waiter บอกว่าอะไรฮะ ก็ต้องถามเรื่องเวลาใช่ไหมว่าเอ้ยกี่โมงนะคะ waiter ถามว่า what time would you like? What time would you like? นะเวลาไหนดีคะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาไหนดีที่คุณอยากจะเข้ามาที่ร้านนะครับ ไมค์ตอบว่า eight o'clock eight o'clock นะฮะ eight o'clock เนี่ยเห็นเลขแปดแบบเนี้ยนะไม่ได้หมายความว่าเป็นแปดโมงเช้าใช่ไหมคะคือภาษาคือเราก็ต้องดูบริบทเนาะปกติการทานอาหารเนี่ยมักจะเป็นกลางคืนใช่ปะอย่างเนี่ยอย่างในประโยคนี้เขาก็มีคำว่า Friday night อยู่แล้วนะอ่าเดี๋ยวครูหาตัวปากกาแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะซึ่งในประโยคเนี่ยเขาก็พูดถึง Friday night อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้น Friday night ก็เป็นเวลากลางคืนใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตรงนี้นะคะ eight o'clock ในที่นี้เนี่ยก็คือหมายความว่าเป็นเวลาตอนไหนลูกสองทุ่มใช่ไหมครับอ่าสองทุ่มเนี่ยเพราะว่าสองทุ่มก็คือเข็มสั้นมันก็ชี้เลขแปดเหมือนกันปะเพราะฉะนั้นเนี่ย eight o'clock ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแปดโมงเช้าแต่หมายถึงเวลาสองทุ่มนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเลยดีกว่านะวันนี้ conversation ของเรานะเกี่ยวกับการ order หรือการสั่งอาหารในร้านอาหารนะครับ so uh, think about that we are at a restaurant okay สมมุติว่าเรากำลังอยู่ที่ร้านอาหารอยู่ที่ restaurant หรือว่าร้านอาหารนะคะการไปร้านอาหารเนี่ยเรามีวิธีการพูดหรือการสั่งอย่างไรนะเรามาดูเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยก่อนก่อนจะสั่งอาหารเนี่ยหนูเดินเข้าไปในร้านอาหาร หนูก็ต้องถามหาอะไรก่อนฮะ ถามหาโต๊ะก่อนนะถูกปะเราก็ต้องหาโต๊ะหาอะไรก่อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วว่าเวลาเราเราเข้าไปในร้านร้านอาหารเนี่ยเราก็ต้องเจอ waiter นะ waiter W A I T E R นะฮะ waiter เนี่ยจะแปลว่าบริกร หรือพนักงานเสิร์ฟนั่นเองนะฮะภาษาอังกฤษเนี่ย waiter คือพนักงานเสิร์ฟนะคำถามที่เขาจะถามเราที่มักจะเจอบ่อยๆเลยเนี่ยก็คือเขาจะถามว่า can I help you Can I help you นะฮะเวลาภาษาอังกฤษเนาะเวลาเป็นคำถามมันก็จะขึ้นเสียงสูงนิดหนึ่งนะฮะ Can I help you นะมีอะไรให้ให้ช่วยไหมนะเออพนักงานเสิร์ฟก็ต้องถามเราว่ามีอะไรให้เรามีอะไรให้เขาช่วยไหมใช่ไหมครับเราขาดเหลืออะไรเราก็สามารถที่จะบอกเขาได้ ทีนี้ในกรณีที่เราไปร้านอาหารเนี่ยเราเราไปเรายังไม่ได้จองโต๊ะใช่ไหมลูกอ่าพอ waiter เนี่ยถามเราว่า can I help you นะฮะสิ่งที่เราเนี่ยควรจะพูดหรือควรจะตอบก็คืออะไรลูกอ่ะสมมุติว่าเราคือลิซ่าละกันนะครูเอาชื่อคนอ่าเป็นสมมุติขึ้นมาคือลิซ่าเนี่ยอ่าลิซ่าเนี่ยต้องการที่จะอ่าโต๊ะนะต้องการหาโต๊ะสำสำหรับสองคนนะมาทานข้าวกับแฟนหรือมากับเพื่อนเนี่ยเราต้องการโต๊ะสักสองตัวหรือว่าที่นั่งสำหรับสองที่เนี่ยเราจะพูดว่าอย่างไรนะฮะเราอาจจะพูดง่ายๆไปเลยก็ได้ก็คืออะไรครับ A table for two please A table for two please นะครับถ้าเราต้องการโต๊ะสำหรับสามที่นั่ง ก็เปลี่ยนจาก two เป็นอะไรลูกเปลี่ยนจาก two ที่เป็นแปลว่าเลขสองเนี่ยเป็นอะไร เป็นเลขสามใช่ไหมจาก two ก็เป็น three ใช่ไหมคะก็จะเป็น a table for three please a table for three please นะครับถ้าเป็นสี่ที่นั่งล่ะมาสี่คน a table for four please a table for four please เนี่ยเนาะเราสามารถใช้โครงสร้างใช้วลีแบบนี้ได้นะคะ a table for จุดๆนะแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่า please นะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะอ่าพอบอกว่าเออต้องการโต๊ะแล้วใช่ไหมโดยปกติแล้วพนักงานนะหรือว่าบริบริกรเนี่ยเขาก็จะต้องพาเราไปนั่งที่นะคะอันนี้ถ้าเป็นวัฒนวัฒนธรรมการรับประทานอาหารแบบในต่างประเทศนะเนาะเขาก็จะพาเราไปที่โต๊ะเลยก็คือเหมือนพาเราเดินไปใช่ไหมคะเขาอาจจะพูดว่าโอเค this way please นะ this way อย่างนี้ก็ได้ง่ายๆเนาะ this way ก็คือทางนี้เลยครับอะไรอย่างเงี้ยเออเชิญทางนี้เลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ this way นะ this way นะครับประมาณนี้นะอันนี้คือเริ่มต้นเลยของการก้าวเข้าไปในร้านอาหารนะคะ Can I help you Can I help you A table for two, please. A table for two, please. This way. This way นะฮะง่ายๆประมาณนี้อ่าทีนี้ อันนี้เป็นหลักการของการจองโต๊ะหรือการแบบต้องการหาที่นั่งหรือหาโต๊ะใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูเรื่องของการสั่งอาหารบ้างดีกว่า นะฮะ คำว่าสั่งอาหารนะหรือว่าการการสั่งอาหารภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่า ordering ordering นะฮะ จริงๆมันมาจากคำว่า order นะ order นะ order นะ O R D E R นะครับ order เนี่ยแปลว่าสั่ง อ่า order คือเหมือนเราก็ใช้ทับศัพท์เนาะว่าอุ้ยเนี่ยมี order เข้าถ้าใครทำร้านอาหารใช่ปะมี order เข้ามี อะไร มีแบบเนี่ยมีคน order อันนั้นอันนี้มาใช่ไหม order คือแปลว่าสั่ง นะเติม ing เข้าไป เป็น ordering ordering นะฮะ ทีนี้ verb ที่เอามาเติม ing เนี่ย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า gerund คำพวกนี้เราเราเรียกว่า gerund gerund เนี่ยมันมันเป็นคำนามได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการการเห็น verb ที่เติม ing เนี่ย มันอาจจะเป็นคำนามก็ได้นะคะถ้าส่วนใหญ่มันอยู่โดดๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในประโยคเนี่ย verb เติม ing มักจะเป็นคำนาม นะลูก verb เติม ing มักจะเป็นคำนาม
Duet กับครูนั่นเป็นสีฟ้านะครับ วันนี้ situation ของเราจะอยู่ที่ร้านอาหารกันนะครับ เริ่มเลยนะ Can I help you? This way, sir. Are you ready to order? Anything to drink? เก่งมากๆเลยนะครับ ลองฝึกเล่นกันดู